ไม่ยังมา
ไป ขอบคุณค่ะ
มีแค่สามคนใช่ไหม
ไป
จริงวะ
มานั่งตรงนี้
ฮะ
นั่งหัวเรือก็ได้ครับ
เรานั่งเรืออีกแล้วอ่ะ <laughs> เพียตกใจไง
เราเหมาลำกันเลย
ไม่มี
เรือ
เขามีแค่เราสามคน
โอ้เราเหมาลำเลย
อืม ขอบคุณค่ะ อ่าไป นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อันนี้เราจะไปตกหมึกนะ ที่เรา เหมาลำกัน
แล้วปลาหมึกจะมาไหม มา <laughs> น้องบอกแล้วปลาหมึกมา นี่เมื่อกี้เรานั่ง
เราเหมาลำกันเลยนะสามคน
เรานั่งสปีดโบ๊ทมา เฮ้ยมีสไลเดอร์ เฮ้ยจับลูกไว้ด้วยนะ
อืม เรานอนได้เลยอะ จริงๆเรานอนได้เลย ลำนี้เป็นของเราแล้วเราเหมาเลยสามคน
ป้า
เถิบเข้ามาข้างในเยเปียเถิบ
แต่แต่ตอนที่เราดูกันตรงรีสอร์ทแล้วมันมันจะมีสไลเดอร์สองอันนี่ไม่สีเหลืองกับสีเขียว
คนละลำมันคนละลำลูก
ก็ใช่ไง
จองจอยกรุ๊ปยังไงให้ได้เหมาลำ
เออ จอยกรุ๊ปยังไงมีสามคน งง
จอยกรุ๊ปนี่ คนที่หนึ่ง คนที่สองแล้วก็แม่
เรามา
คนที่สาม
เรามาจอยกันเอง
เออ จอยกันเอง เนี่ยทั้งลำ แล้วก็มีน้องๆ เจ้าของ แน่นอนจริง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้ว เราจะทำอะไรคะ
ไม่ก็ยี่สิบ
ตกปลาหมึกใช่ไหม อืม จะตกปลาหมึก แม่ว่าเมาคลื่นแน่เลยว่ะ
ป้าว่าอย่าเบียร์เมาคลื่นแน่เลย
อืม จะไปกินขนมไหมล่ะ ตกยังไงอะ
ปล่อยลึกละ นะ
ปล่อยสุดเลย
ปล่อยสุดเลย
ปล่อยให้มันถึงปล่อยให้มันถึงข้างล่าง มันแล้วพี่ก็ปิดแล้วก็ขึ้นมาสองรอบสามรอบ
เดี๋ยวดูเขาตกกัน เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว การตกหมึกเราเริ่มกันแล้ว
โกโปรอะ
เดี๋ยวรู้ว่าหมู่หรือจ่า
หมึก
หมึกหอม
อืมอุ้ยเป็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ได้พี่ เอวใหญ่เกินเปล่า เออนี่แหละเอาน้ำจิ้มใส่เดี๋ยวหมึกโหดให้พี่เขากินเลยแค่เดียวกลับเลยพี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ว่า
แย่ปล่อยให้ปล่อยให้มันดูดนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวป๋าไปลองช็อตก่อน
พี่มันกำลังดูดแล้วพี่กำลังดูดแล้วพี่เอาเลยครับ
มันกำลังดูดแล้วแล้วป้าเอา อืม
เอารองเท้า
แก้มเบียร์
อืม ไม่กล้าว่ะ
<laughs>
เพื่ออะไรมาดู
หมึกช็อต
ขึ้นมาสดๆเลยอ่ะ
อืม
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 เผ็ดไหม
อ่ะจิ้มลงไปจิ้มลงไปเหมือน
เออ
อืม
เดิม
ขอเตรียมน้ำแป๊บนึง
อืม
ถ้ามันเผ็ด
ซดอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
ขอกินนะ
อ่ะใส่ลงไปเลย กินเหรอกินได้เหรอเผ็ดนะ
น้ำจิ้มแซ่บอ่ะ จิ้มเผ็ด
มันต้องน้ำจิ้มแซ่บๆปะ
เออ
นี่เลยเหรอ
ว้า
เดี๋ยว อืม ระวังกล้อง
อืม
ลูกไม่จิ้มได้ไหมลูกขอลองกินได้ไหม
อืมหัวบังพี่เบียร์
เกิดไม่ออก
ค่ะ
หันหน้าให้ป้าด้วย กัดกัด
อืม
อืมทำไมนิ่มปะ มาอีกแล้วโอ้ยคันงอเลยแต่นู้นคันงอเลย
ลูกชอบกิน
มาอีกแล้ว โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่จับถ่ายรูปเองก็
นะ
จับถ่ายรูปเองก็ได้นะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับได้นะครับไม่เป็นไร
ให้พี่ผู้หญิงจับถ่ายรูปพี่ถือเส้นข้างหนึ่งอ่า
เออถือเส้นให้ไหม
พี่อย่าไปใกล้น้ำนะ
โอ้
ตัวใหญ่มาก
ทำเหมือน
เดี๋ยวกัน
เลย
นี่ก็คือเที่ยงได้ครับ
ขึ้นเขียงได้เลย
ได้
เออจะแล่
ตัวแบบใสมาก
ใช่ครับ
อันนี้หมึกอะไรนะ
หอมอ่ะพี่เอ้ากล้วยครับ
หมึกกล้วย
ใช่ครับ
ใช่ที่มันมีสีไอ้นั่นอยู่ด้วยปะ
สีอะไรครับ
สีชมพูชมพูอ่ะ
ใช่ครับผม
เวลาไปตากแดดอะนะมันจะออกเป็นชมพู
ใช่ครับ
อ่ะแล้วอันนี้ทำไมมันไม่ชมพูอ่ะเราลอกออกเหรอ
ใช่ครับพี่ต้องลองเอาพี่
อ๋อ
ว่าเราเวลาที่เรากินในหนังอ่ะมันก็ไม่อร่อยนะครับถ้าแบบนี้อร่อยครับ
มัน
นี่อร่อยครับ เราลอกอ่ะ แต่เราก็จะผ่าทีหลังก็ได้ครับ หัวนะครับ
มันยังดูดอยู่ไหมอ่ะ
ใช่ครับพี่ มันยังนิ่มเลยครับตอนเนี้ย กินหวานครับ
เพราะว่าใสๆแบบนี้น่ากินกว่าแบบ
ใช่ครับพี่น่ากินมาก
ไป มาตาม
ครับเดี๋ยวจะพาให้พี่
ว้าว ว้าวหนูขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ครับมาเลยครับ
มีสองตัวเลยเหรออู้พี่เปียตัวเบลอเลย
ให้น้องถ่ายรูปไหมถือไหม
อ่ะหนูไปยืนถ่ายรูปก่อนลูก
เฮ้ยเหมือนมันโดดอยู่เรียวพี่พี่ผมเอาไปก่อน
อุ้ย
เอาหนูออกมานี่นะ
อ่ะหนูมายืน
นี่นี่มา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 ฝั่งพี่เลยนะ
มามาตรงนี้ มาจับตรงนี้ อ่ะจับตรงนี้
ถือไว้
อ่ะจับกับพี่ เออจับไว้นะ
เนี่ยถือถือไว้หนักวะถือไว้
ขอแครอท จิ้มแครอทมากิน
ที่ปล่อยฝุ่นแล้วก็ม้วนขึ้นมาสักสามรอบสี่รอบนะ
เป็นไง
อร่อย
อ่ะจิ้มปลาหมึกนี่ เออ แม่หั่นอ่ะ อืม เป็นไง เยี่ยม เยี่ยมไหม ผ่านนะคะหมึกสดๆ นี่พี่ตกมา
จะไปเอาเสียไม่เอานะ
อุ้ยตัวเบลอเลย
พอคิว ไปมาแล้ว
นี่อันนี้มือ
มันอยู่นี่นี่ไง
นี่
จับไม่ได้เลยพี่มันกัดแค่นี้
อ๋อกัดเหรอ
ใช่ โอ้เกาะ
อุ้ย หมึกกระสือ โอ้โห น่ากลัวจัง แล้วเขาเอาไปกินเฮ้ยเขาเอาไปกินกันไหมคะ
โอ้ my god
กินที่พวกเกาหลีที่มันเออแล้วใส่ซอสที่มันดิ้นดิ้นดิ้น
อ๋อคืออันนี้เหรอ
ยายา
ใช่
อื
ยา
ม แล้วมันจะพ่นไหม
ไอ้นี่ไม่พ่นไอ้เนี่ยตรงตรงใต้เนี่ยเห็นไหมมัน ว่ามันเข้านี่นะมันจะแง้มเรา
อ๋อ
ที่ตัวใหญ่นี่กัดเข้าเลือดเลยนะพี่
ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยได้แล้ว
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ
อยากอยากมาใกล้ลูก
เดี๋ยวไปยืนตรงฟ้าดิไปยืนตรงฟ้าหน่อย
เฮ้ยได้ แล้ว
Oh my god. Oh,
สำเร็จสำเร็จ
โอ๊ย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 
oh my god.
เอาเข้าเข้าฝั่งได้เลยใช่ไหม
ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยฝีมือฝีมือฝีมือ ได้จนได้
ไป ไปเอาอีก
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม ว้าวสุดยอด
ครับผม
ค่ะ
ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยซาซิมิ
อยู่ อยู่
อันนี้เราแช่ไว้ก่อนได้ป่ะป๊า
เออ
เฮ้ย แกเลยครับ
เออ
หรือว่าจะทำ
อ๋ออ๋อมันจะ
ทำแบบไหนครับพี่ ทำแบบไหนครับ
อันนั้นเดี๋ยวก่อนก็ได้เอาเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวกินไม่หมด
อ๋อมันมันแค่ดึงดึงไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยว
เพลินเลยนะเธอ
มันหนักมันหนัก
เอา มาตบได้อีก
นี่ ซาซิมิซาซิมิซาซิมิ
วัน นี้มาตบอีกไหม